สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Living Out Loud by ESTOPOLIS นะฮะกับผมไทยรณชัยศิริขันธ์วันนี้พาคุณผู้ชมครับมาอยู่ที่โครงการเศรษฐสิริ กรุงเทพ-ปทุมธานีนั่นเองนะครับผม ที่ตั้งเนี่ยอยู่ตรงถนนกรุงเทพปทุมธานีเลยนะครับผมนี่เป็นหนึ่งในโครงการในเครือของแสนสิริด้วยนะครับซึ่งการเดินทางเนี่ยง่ายมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับหรือว่าจะเป็นถนนราชพฤกษ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะถนนกรุงเทพปทุมธานีก็ได้นะฮะโอ้หลายเส้นทางมากมายครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะฮะว่าบ้านเดี่ยวหรูสองชั้นนี้จะสวยงามขนาดไหนตามผมมาเลยครับ เอาละฮะแบบบ้านที่เราจะพามาชมกันในวันนี้นะฮะคือแบบพรามนั่นเองนะครับผมสามร้อยหกสิบเอ็ดตารางเมตรนะฮะนี่คือพื้นที่ใช้สอยซึ่งเยอะมากๆเยอะขนาดไหนดูพื้นที่จอดรถข้างหน้านี้ก่อนเลยดีกว่านะฮะสามารถจอดได้สามคันในร่มสามคันกลางแจ้งนะฮะผมว่าที่จริงแล้วเนี่ยจอดดีๆเนี่ยมีแปดคันได้เลยนะใหญ่จริงๆครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูในตัวบ้านมาไปดู ข้างๆบ้านก่อนดีกว่าฮะสวนข้างบ้านนี้ก็ใหญ่โตไม่แพ้กันเลยนะครับ พื้นที่กว้างขวางมากจริงๆนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็สวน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 วางน้ำพุได้ด้วยโอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ เรียกว่าเอายกยกสวนขนาดย่อมมาไว้ในบ้านเลยนะฮะแล้วก็สามารถปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ได้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้น่ารักมากฮะ ผักสวนครัวตรงนี้มีพริก นะฮะพริก แล้วก็มีผักชีใบเลื่อยด้วย สุดยอดมากๆนะครับผมวางปูสนามหญ้าไปนะฮะปูสนามหญ้าได้กว้างมากด้วยนะฮะอยู่ที่คุณผู้ชมจะดีไซน์เลยนะว่า พื้นที่ตรงนี้ที่เขาให้มาอยากจะทำเป็นอะไรนะฮะบางคนอาจจะทำเป็นสถานที่ปิกนิกหรือว่าจะทำเป็นสวนแบบนี้ก็ได้หรือจะกั้นห้องขึ้นมาทำเป็นส่วนเพิ่มเติมมาจากตัวบ้านอีกก็ได้เช่นเดียวกันอย่างตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็เพิ่มเติมมาเหมือนกันนะฮะจากส่วนของตัวบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางด้านข้างที่จะเข้าบ้านจากด้านข้างนั่นเองนะครับผมทำเป็นสถานที่พักผ่อนข้างๆบ้านนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเอาไว้ นัดเพื่อนมาเจอกันนัดแขกมาเจออะไรอย่างนี้นะฮะก็ได้เหมือนกันนะครับ บรรยากาศโดยรอบแล้วเนี่ยร่มรื่นมากๆนะฮะมองไปตรงข้างหน้าเนี่ยจะเห็นวิวสนามกอล์ฟด้วยนะครับ เรียกว่าโปร่งโล่งสบายตาจริงๆนะฮะอันนี้เพียงแค่ข้างนอกนะฮะยังสวยงามแล้วก็โอ่โถงขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวบ้านกันดีกว่า จะเป็นยังไง โอ้โหเซอร์ไพรส์มากนะฮะ เข้ามานี่เจอเพดานแบบ Double Volume นะครับ ก็คือเพดานจะสูงโปร่งขึ้นไปจนถึงชั้น สอง เลยนะฮะ ให้ความรู้สึกแบบว่าโล่งมากๆ สบายจริงๆนะครับ ตรงนี้ฮะเป็นโซน ห้องรับแขกนั่นเองนะครับผมซึ่งก็กว้างขวางมากเลยนะฮะ สามารถที่จะจุเพื่อนๆของเราได้ เต็มเลยนะฮะ เต็มพื้นที่เลย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่หน้าสุดของบ้านนะครับ ผมก็เดินเข้ามาก็จะเจอตรงนี้เลยนะฮะใช้รับแขกได้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้กว้างขวางฮะยังมีตรงนี้นะฮะที่สามารถจะวางเฟอร์นิเจอร์ได้อีกนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะ ดีไซน์มันออกมาเป็นแบบไหนก็ได้หมดเลยนะฮะส่วนตรงนี้ครับ ก็จะเป็นส่วนที่โครงการเนี่ยตกแต่งให้เราดูว่าเราสามารถที่จะ built in เป็นอะไรได้บ้าง แล้วแต่เลยจะเก็บหนังสือก็ได้ หรือว่าจะไม่ built in ก็ได้ เพราะว่าพื้นที่ตอนแรกที่โครงการให้มาจะไม่มีตรงนี้จะเป็นโล่งๆทั้งหมดนะครับ แต่ว่าพอ built in ขึ้นมาเราก็จะเห็นมิติมากขึ้นว่าเออบ้านมันมีมุมมีสัดมีส่วนมากขึ้นนะฮะ ทะลุมาจนถึงด้านหลังเลยนะครับผมตรงนี้ฮะจะเป็นส่วนของห้องครัว ส่วนเตรียมอาหารแล้วก็ห้องรับประทานอาหารตรงนี้นะฮะจะเชื่อมติดกันหมดทุกพื้นที่เลยนะครับทำให้เราสามารถที่จะ connect การใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะฮะใช้ชีวิตได้แบบลื่นไหลเลยนะฮะห้องน้ำนี่ฮะ ชั้นล่างจะเป็นตู้อาบน้ำนะครับจะเป็นตู้อาบน้ำใต้บันไดนะฮะก็เป็นตู้อาบน้ำแล้วก็มีสุขภัณฑ์อะไรให้ครบเลยนะครับก็ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากนะครับเพราะว่าออกจากห้องน้ำมาเนี่ยก็จะทะลุมาจนถึงห้องรับประทานอาหารเลยนะฮะ ห้องรับประทานอาหารกว้างครับสามารถที่จะวางโต๊ะได้แบบหกที่นั่งอย่างนี้หรือว่าอาจจะวางได้ถึงแปดที่นั่งเลยก็ได้นะครับกว้างขวางมากจริงๆนะฮะถัดมาจะเป็นส่วนเตรียมอาหารเป็น pantry นั่นเองนะฮะ อืม ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ทางโครงการบิวขึ้นมาให้เป็นมิติหนึ่งที่เราจะได้เห็นว่าเออมันสามารถทำยังไงได้บ้างนะฮะดีไซน์แบบไหนได้บ้างแล้วแต่คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถจะ เอา pantry ติดเข้าไปเลยก็ได้หรือจะไม่มีก็ได้เอาเป็นอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ห้องครัวครับเป็นครัวไทยขนาดใหญ่ และต้องบอกนะฮะว่าที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของชั้นบนตู้เก็บของชั้นล่างเคาน์เตอร์ตรงนี้เตาแก๊สตู้เก็บของฝั่งนี้นะฮะทั้งหมดซิงค์ล้างจานตรงนี้ ยกเว้นตู้เย็นกับเครื่องดูดควันตรงนี้ที่เหลือเนี่ย ทางโครงการให้มาหมดเลยนะฮะมีประตูระบายอากาศตรงนี้นะฮะก็สามารถที่จะทำอาหารได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของกลิ่นแล้วก็เสียงรบกวนเลยนะครับสามารถที่จะประกอบอาหารได้เต็มที่จริงๆนะฮะมาถึงอีกหนึ่งห้องที่อยู่ชั้นล่างนะฮะจะเรียกว่าเป็นห้องนอนก็ได้นะฮะหรือจะเป็นห้องอเนกประสงค์ก็แล้วแต่เราจะ create นะครับหลักๆแล้วเหมาะจะทำเป็นห้องของผู้สูงอายุมากนะฮะโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์นะครับเพราะว่า ทางเข้าเนี่ยจะกว้างมากนะครับแล้วก็ทาง ห้องน้ำนะฮะก็สามารถจะเปิดเข้าไปเป็นบานเลื่อนได้ด้วยนะครับ ก่อนจะไปถึงห้องน้ำฮะ นี่เพียงเป็นแค่ห้องนอนชั้นล่างเท่านั้นนะฮะยังใหญ่ขนาดนี้ให้พื้นที่มากว้างขวางมากๆสามารถที่จะวางเฟอร์นิเจอร์เข้าชิดมุมตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะหรือว่าถ้าจะไม่วางก็สามารถจะเพิ่มพื้นที่ในการใช้ชีวิตได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับโต๊ะหัวเตียงวางขนาดใหญ่แบบพื้นที่หลวมๆได้เลยนะฮะถึงสองตัวซ้ายขวา สุดยอดมากนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นห้องที่เหมาะกับผู้สูงอายุมากๆหรือว่าจะเป็นห้องของน้องๆหนูๆก็ได้เช่นเดียวกันและแต่คุณผู้ชมเลยฮะเปิดโอกาสให้เราดีไซน์ได้เต็มที่ นี่ครับที่ผมบอกคือประตูเข้าห้องน้ำเป็นแบบบานเลื่อนครับชวบ ชวบนี่ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้สูงอายุที่ต้องใช้วีลแชร์ในการเข้าห้องน้ำนะครับแล้วห้องน้ำในห้องนอนด้านล่างเนี่ยก็จะกว้างขวางมากด้วยนะครับจะเน้นพื้นที่ใช้สอยแบบเต็มที่นะฮะแล้วก็ยังมีเคาน์เตอร์บาร์ไว้สำหรับนั่งอาบน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยดีกว่าฮะว่าข้างบนนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับมาถึงชั้นสองของบ้านหลังนี้กันแล้วนะฮะก่อนจะเข้าไปถึงห้องนอนทั้งสามห้องเนี่ยอยู่ตรงนี้ก่อนเลยเขาเป็นพื้นที่โล่งนะฮะที่สามารถปรับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ของเราได้เลยนะครับอย่างที่ทางโครงการทำให้ดูนี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์น้ำนะฮะมีตู้เก็บไวน์ ตู้เก็บของแล้วก็มี shelf เก็บของเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็จะมี อีกหนึ่งห้องนะฮะ ที่เป็นห้องอเนกประสงค์เลยนะครับผมเรียกว่าเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ห้องพักห้องพักผ่อนก็ได้เช่นเดียวกันห้องนี้เนี่ยให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและสบายอย่างแท้จริงเลยนะฮะเพราะว่าทางระเบียงเนี่ยสามารถมองลงไปเห็นถึงข้างล่างได้เลยนะฮะเพราะว่าทางประตูทางเข้าเนี่ยเขาเป็น Double Volume ก็สูงขึ้นมาถึงห้องนี้เลยนะฮะและยังมีระเบียงอยู่ด้านหลังด้วยนะครับส่วนหน้าของระเบียงเนี่ยกว้างขวางมากเลยนะฮะวางโต๊ะกาแฟได้ ตัวหนึ่งแบบเต็มๆเลยประมาณสองที่นั่งแล้วก็ยังมีวิวสนามกอล์ฟให้เราได้เห็นกันด้วยนะฮะ มาต่อกันที่ห้องนอนเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวขอเริ่มที่ห้องนี้ก่อนนะฮะ ชะดาม ตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่ให้เรา built-in ได้นะครับผมซึ่งทางโครงการ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าให้เราดูนะฮะและพื้นที่รอบๆเตียงนะครับก็ยังมีพื้นที่กว้างขวางมากสามารถที่จะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ได้เต็มที่เลยนะฮะหรือว่าจะเปิดโล่งๆเพื่อให้มีพื้นที่ในการใช้ชีวิตได้ราบรื่นยิ่งขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีหน้าต่างให้ข้างๆนี้ฮะ เปิดรับอากาศยามเช้าได้เปิดรับลมยามเช้าได้ถ้าเป็นบ้านหลังนี้นะฮะวิวก็จะเป็น คลับเฮาส์ขนาดใหญ่นั่นเองนะครับผม ร่มรื่นมากนะฮะและเตียงสามารถวางได้ตั้งแต่ โอ้ได้ทุกฟุตเลยผมว่า ใหญ่จริงๆนะครับ นี่คือหนึ่งห้องนะฮะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วย ก็เรียกว่าตอบโจทย์ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตได้เต็มที่นะฮะ ห้องน้ำนี้จะแบ่งเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นตู้อาบน้ำนั่นเองนะฮะ ห้องนอนต่อไปเนี่ย ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะ เพราะว่า นอกจากพื้นที่จะกว้างขวางพอๆกันกับห้องเมื่อกี้แล้วนะฮะ นี่ก็จะบอกว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างขวางมากนะฮะ อย่างทางโครงการก็เอาเฟอร์นิเจอร์มาวางให้เราเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรา create มันขึ้นมาเอง เราก็อาจจะทำเป็นมุมทำงาน เป็นมุมงานอดิเรกของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โซนตรงนี้ เป็นโซน built-in ของทางโครงการที่เขาทำมาเป็นตู้เสื้อผ้าให้เราได้ดูเป็นไอเดียนะครับ โดยปกติแล้วจะไม่มีตรงนี้ แต่ว่าถ้าทำขึ้นมาแบบนี้ก็เจ๋งไม่น้อยเลยเหมือนกันนะฮะ ห้องน้ำครับนี่ห้องน้ำก็จะเหมือนกับ ห้องเมื่อกี้ก็เป็นแบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน แล้วก็มีตู้อาบน้ำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับห้อง Master Bedroom ดีกว่าคุณผู้ชมครับ ตามผมมาเลย และตอนนี้ไทยก็พาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ในห้อง Master Bedroom กันแล้วนะครับเอาละดูบรรยากาศเลยดีกว่าฮะ กว้างขวางใหญ่โตมากมากเลยนะครับผมซึ่งพื้นที่ใช้สอยเนี่ย เรียกว่าทำให้ชีวิตของเรารู้สึกโอ่โถงโปร่งแล้วก็ราบรื่นจริงๆนะครับผมนี่ขนาดโต๊ะหัวเตียงที่วางไว้ด้านซ้ายและขวานะครับ ถ้ามองดีๆแล้วเนี่ยดูฮะ ยังมีพื้นที่โต๊ะนี้ว่าใหญ่แล้วนะฮะยังมีพื้นที่เหลืออีกเพียบเลยอะกว้างมากจริงๆนะครับ มีโซนตรงนี้วางทีวีได้แบบนี้นะฮะหรือว่าจะวางของก็ได้ นี่ก็เป็น เคาน์เตอร์ built-in ที่ทางโครงการทำขึ้นมาให้เราได้ดูเหมือนกันนะฮะว่า มันสามารถที่จะ built-in เป็นอะไรได้บ้างนะครับ เพิ่มเติมจากตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนนี้ฮะ walk in closet เป็นตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะฮะที่ใช้เก็บเสื้อผ้าเก็บของของเราได้เช่นเดียวกันนะฮะประตูเนี่ยจะเป็นบานเลื่อนนะฮะเป็นบานเลื่อนแบบนี้ คล้ายๆกับประตูด้านล่าง ชึบชึบนั่นเองนะฮะก็ สะดวกสบายในการใช้งานมาก แล้วห้องน้ำนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ล้างหน้า อ่างอาบน้ำตู้อาบน้ำต่างๆ ทั้งหมดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ทางโครงการให้มาเลยนะฮะ แทบจะไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยเรียกว่าคุ้มค่ามากกับห้องน้ำตรงนี้จริงๆนะครับใหญ่มากนะฮะแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ แล้วก็มีบานรับแสงนะฮะที่ทำให้เราอาบน้ำได้รู้สึกแบบผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นเหมือนได้แสงธรรมชาติด้วยนะฮะแต่ว่าก็ยังมีการแบบติดให้มันเป็น ให้มันเป็นฝ้าเอาไว้ ก็จะได้ให้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นด้วยนะครับ และแน่นอนนะฮะว่าห้อง Master Bedroom ต้องมีระเบียงแน่นอนนะฮะ นี่เลยครับผมระเบียงทางด้านหน้าบ้านของ Master Bedroom ระเบียงนี้จะออกจากห้อง Master Bedroom นะฮะ แล้วก็ทอดยาวมาเลยนะครับ ยาวมาเรื่อยๆเลย จนมาถึงตรงนี้กว้างมากนะฮะ ก็ยังสามารถวางโต๊ะเก้าอี้แบบนี้ได้เลยนะฮะ หรือว่าจะเป็นเก้าอี้แบบยืดกายนอนสบายๆก็ได้นะฮะ เพราะวิวก็เป็นวิวเดียวกับห้องนั่งเล่นเมื่อสักครู่นี้ก็คือสนามกอล์ฟอันกว้างใหญ่ไพศาลนั่นเองนะครับ เรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การพักผ่อนได้อย่างเต็มที่จริงๆนะฮะ โอ้ ผมหลงรักที่นี่ซะแล้วดิ ชอบมากครับ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้เลยนะครับเหมาะกับครอบครัวใหญ่มากๆนะฮะ แต่ละห้องแต่ละฟังก์ชันในการใช้งานแต่ละห้องเนี่ยทำให้เราสามารถอยู่ในนั้นได้นานๆนะฮะก็เหมาะกับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวด้วยแต่พื้นที่ภายในบ้านก็ยัง connect ต่อกันได้อย่างง่ายดายนะฮะให้ใช้ชีวิตได้แบบราบรื่นเลยนะครับและก็ยังมี สวนข้างๆด้วยตอบโจทย์คนที่ต้องการจะอยู่ในบ้านเนี่ยและพักผ่อนได้เต็มที่มากนะฮะและบ้านเนี่ยก็ใหญ่มากที่จะให้เราได้ตกแต่งฟังก์ชันภายในได้เต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและยังอุ่นใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะมี Security คอยตรวจอุ่นใจได้เลย แล้วก็คิดดูนะว่าที่แบบนี้นะฮะเราทำงานเหนื่อยๆกลับมาได้มาพักผ่อน เป็นการชาร์จแบตในทุกๆวันเลยจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับถ้าสนใจโครงการบ้านตรงนี้นะฮะสามารถจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมครั้งต่อไปเดี๋ยว ESTOPOLIS จะพาไปที่ไหนที่นั่นดีไหมเจ๋งยังไงติดตามให้ดีนะครับผมสำหรับวันนี้ไทยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ